ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วก็เป็นไงเสียวไหมไม่เสียว
ก็เรียบ ไม่เสียวเก๋มากเลยอ่ะ Amazing โอ้ยแต่มันก็ดีกว่าแต่ก่อนมากก่อนทั้งเมื่อยทั้งน่ากลัวคือแบบสมมติว่าตอนเราอ้าปากคือต้องแบบถ่างอะถ่างปากแบบ
เห็นปะอย่างที่บอกว่า ก็ฟอกฟันไฟฟ้า อืมอืมอืม
เหมือนปากจะฉีกอะแต่นี่คือแบบเอ้ยกูด
อ่าฮะ ชิลกว่าเดิมเยอะใช่ไหมเนาะ
ปากใช่ แบบใจก็กลัวแบบว่ามันจะเสียวเมื่อไหร่จะเสียวเมื่อไหร่แต่แบบเออมันยังไม่เสียว
รู้งี้ก็ทำงานแล้ว
ใช่